ร้านเฮาสู้ๆเชียร์ใครพิมพ์มานะเชียร์เจนนี่ครับเอ๊ะทำไมมาเชียร์แต่เจนนี่เนี่ย แก้มทอแก้มทอเอาไม่เอาลุงเอาดิ เอาดิ ใครบินสู้ๆเชียร์ใครพิมพ์มาเลย นี่มาดูสาวสาวสาวๆครับผมวันนี้สาวๆเฮ้ยแล้ว S2K หายไปไหนคนเนี่ย งั้นกูโยนเกม เด็กเอแซเจอแน่ สู้ๆครับยายหญิงนี่ก่อนมาเชียร์ก่อนมาเชียร์ ก่อนมาเชียร์อยู่ ก่อนมาเชียร์อยู่ โอ้ยยายหลุดปะเนี่ย ฮาเลสซูโซวันนี้โตโต้มาตุยได้บินข้ามตุย มาแล้วลุงมาวันนี้น้องบอสครับโอเคครับผมกระชับมิตรแทนนะครับวันนี้สาวสาวโชว์ตึงเกมแรกเกาะสวรรค์พร้อมแล้วเราไปยากกันเลย สู้ๆนะเพื่อนเราวันนี้มียิ้มครับตีแรกอย่าจับเยอะหัวแคนยิงขาอ่อนอยู่ นมสดสู้ๆวันนี้น้องบอสด้วยเฮ้ย S2K หายไปคนหนึ่งนะเนี่ย เอแซหายไปคนหนึ่งนะเนี่ยยายหลุดปะเนี่ย ยายหลุดปะเนี่ย เอเดลสู้สู้วันนี้น้องพีมโอ้ยสถานการณ์แย่ยายหลุดนั่นไงว่าแล้วมัวแต่มานั่งพิมพ์อยู่ สาวดีวายสู้ๆเฮ้ยยายโดนเกมว่ะ S2K หายไปคนหนึ่งนะ อย่าพับจอนะครับ พยายามอย่าพับจอนะนับหรอ1 3 2 1นมสดบูย่ามารับไป100บุตรเพื่อผมบ้างนะพี่นี่นะ อะไรวะเฮ้ยหมีมาเว้ย ขอบคุณน้องหนึ่งด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญนะขอบคุณตุ๊กตาหมีด้วย ยายหน้าขาวเลยใช่ใช่ วันนี้ลุงจะพยายามจับให้ได้ทุกตีนะ จะพยายามจับให้ได้ทุกตีนะมาดูว่าสาวๆแต่ละทีมจะเป็นอย่างไร อ๋อคนไม่เชียร์งอนเลยกดออกเลยใช่ไหม ดีวายสู้ๆ คุณหมูเชียร์อยู่ ไหนบอกปาวาน เอาสิครับผมค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ S2K ตรงนี้มา3คนเองนะหายไป1เด้อ รอดูสาวๆแคนเราวันนี้แคนเราไม่ได้ลงจะเอาแล้วแพนด้าครับตรงนี้โดนเคาะมาก่อนแล้วเด็กกันดาลงไปครับเหยื่อเสียไปด้วยแพนด้าตรงนี้หายไป2ครับแล้วเหลือเป่าเป้ยกับ ใบหยก2คนเท่านั้นครับตรงนี้เราถอยหลังมาก่อนแล้วดีวายเคาะมาได้ครับแต่ตรงนี้ให้ไปก่อนเลยเอาเลยครับผมตรงนี้แพนด้าหายไปก่อนบีทีนี้ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบครับผมดีวายตรงนี้เปิดมาด้วย1อิลิมจากประธานดีวาย น้ำนิ่งตรงนี้คำล่างให้อยู่ครับผมเอายังไงดีน้องตอง มาเด็กตรงนี้อยู่ด้านล่างครับผมเอาสิครับตรงนี้มาครับอยู่ด้านบนคนเดียวแล้วแพนด้าครับตรงนี้เสียไปอีกหนึ่งครับผมมาได้เก็บมาได้ครับแพนด้าหายไป2ครับผมเปิดมา2ยิมแรกครับจาก BY eSport ครับ เกมแรกดูเชิงอ่ะ DY ขอบูให้พี่ดาวนะค่ะโอเคเดี๋ยวลุงจะบอกแคนอื่นให้ว่าให้ไปวิ่งให้ตุยให้หมดเลย วันนี้60คนดูนะครับ อีทีนี้ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะครับผมหัวมวยนะครับแล้วก็หัวดาว ตั้งชื่อแคนหนูมันนะลุงตอนนี้ยังพออ่านได้อยู่นะปูเป้ ตอนนี้ยังพออ่านได้อยู่ แหมเข้าใจแต่งตัวเนาะ FC ยายหญิงครับยายหลุดไปแล้วพี่บูบิน มาดู SL กันบ้างครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะครับผม BY Esport ครับตรงนี้เปิดมาด้วย2ยิมจากมาเด็กเราก็ประธาน BY ครับใช่ชื่ออันตรายมาก RPJ ยังอยู่แล้ว AZ ครับตรงนี้เสียเจนนี่ไปก่อนครับผมหายไปหนึ่งแล้วตอนนี้ไปวิ่งไปพร้อมมาได้ครับตรงนี้เราเก็บร้านเท้าไป ถ้ามีคนเชียร์เกมสองไปอีก มีเขาเชียร์อยู่ AZ ตรงนี้เปิดมา3 eliminate ครับจากเจนนี่หนึ่งแล้วก็ตัวป่วนแล้วก็กระต่ายบินครับผมเก็บร้านเท้ามาได้ตรงนี้ร้านเท้าเสียไปหนึ่งครับเสียน้องวันไปเหลือหมีอ้วนนะครับแล้วก็ฉลามน้อยนะได้มา1 eliminate นะครับผม DLC ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะจ๊ะ ไอ้ดื้อสู้โว้ย ไอ้ดื้อบอกจะตายแล้ว วันนี้62คนดูครับมาดู BBG กันบ้างครับตรงนี้พี่พึ่งยังอยู่นะยูริโอนะครับผมตรงนี้เจ็ดยับแล้วก็แฟนนิวครับ น้อยอะไรน้องฟัน น้อยอะไรลูกโอ้ใจส้มมาขอบคุณค่ะขอบคุณน้องหนึ่งด้วยเอาละแล้ว BGG ครับตรงนี้เหมือนจะเจอกับดิสนีย์หรือเปล่า BBG เหมือนจะเจอกับดิสนีย์หรือเปล่าครับตรงนี้ ขอบคุณน้องบอลครับขอบคุณครับขอบคุณอะไรครับผม ML สู้ๆเอาละครับแล้วดิสนีย์ครับตรงนี้มูซันดาวไปก่อนแล้วครับผมตรงนี้ BBG ตั้งรับอยู่ด้านในแล้วใต้วอลชุบได้อยู่ครับผมยูริโอดีดออกมาครับเจ็ดยับเจ็ดยับแล้วเจ็ดยับเคาะเคาะเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปครับตรงนี้เคาะเข้าไปดิต่อไอ้วอลเข้าไปต่อไอ้วอลเข้าไปครับผมสวัสดีครับตารางสวัสดีครับแล้วจ่อเข้าไปอีกทีนึงครับผมตรงนี้ เอาเลยครับ DY มีปาท้าเหมือนกันแล้วครับตรงนี้โดนเขาเข้ามาแล้วครับที่ใกล้วอลเก็บไปก่อนแล้วครับผมตี eliminate ครับทาง DY เก็บมา1 3 elim ครับผมตรงนี้มาเด็กไปอีกหนึ่งครับผมเอาดิครับแล้วแพนด้าครับตรงนี้ยังลุกกลับมาไม่ได้แล้วครับตรงนี้แล้ว S2K งานเข้าหรือเปล่าครับตรงนี้หายไป2 ขอบคุณใจส้มครับสวัสดี60คนดูด้วยมาดูแฟรี่ทวินกันบ้างครับตรงนี้แฟรี่ทวินยังไม่มีเจอใครเลย ขอบคุณครับน้องบอสขอบคุณตัวบอสตัวเทสด้วยเอาสิครับแล้วแฟรี่ทวินครับตรงนี้หนูลกโดนเคาะสวนมา BKL ครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะ RBJ ก็เช่นกันครับผมตรงนี้ 7J มาแล้ว ถ้าแคนเราได้ลงที่หนึ่งหน้าข่าวเลย แคนเราไม่สาวๆไม่ว่าง A2K ครับตรงนี้ไปชุบกลับมาได้หนึ่งนะครับผมเสียเปรียบหน่อยนะเพราะว่ามาแค่3คนแล้วแพนด้าครับตรงนี้ถอยหลังมาก่อนแล้วครับผม เอาเลยครับตรงนี้ยังตั้งหลักกันมาได้ครบที่เหมือนเดิมครับที่นี่ครับตรงนี้เสีย หัวดอไปหนึ่งนะครับตรงนี้ที่นี่เสียหัวดอไป ไม่ค่อยอยากจะอ่านเลยเนี่ยโยนอีเกมดีไหม ลงไปเชื่อเถอะ เอาละครับเราดีที่นี่ครับตรงนี้ว่ายังไงดีไอบีตั้งรับอยู่หมูสันตรงนี้ครับให้อยู่แล้วครับผม ปลอมตัวไม่ได้ปลอมตัวไม่ได้ เอายังไงดีครับตรงนี้ หัวจอยปาระเบิดละลายวอลไปครับตรงนี้ม้วนออกมาจะเข้าได้ชุบได้หรือเปล่าหัวจอยตรงนี้เอาแล้วครับมาชุบเพื่อนกลับมาได้ครับผมหัวจอยตรงนี้ชุบหัวดอกลับมาได้นะครับ ลุงจะฮาวะ ไอมีตั้งรับอยู่ครับตรงนี้ SL ครับผมเสียไอจอยไปก่อนครับตรงนี้เราเจอกันแล้วผมที่ตาตรงนี้ชุบไอจอยกลับมาได้ครับผมไอตาตรงนี้ครับคนได้อยู่ครับตรงนี้เคโรโลครับให้อยู่ทีมที่กีตาตรงนี้ว่ายังไงดีหัวจอยกับหัวดอ แม็กขำเลยอะแม็กถึงกับขำเลยอะ เปลี่ยนสำเนียงเราต้องพูดภาษาใต้ไงต้องพูดเป็นภาษาใต้เอาดีครับตรงนี้ไอ้ก้าวขอไปแล้วตรงนี้เคโรโลโดนเขาสวนออกมาครับตรงนี้เอายังไงดีดีกีตาตรงนี้ไต้วอลชุบได้อยู่ครับผม ละชื่ออย่างได้เลยใช่ เอาสิครับค่อยๆดูกันไปครับตรงนี้โดนเคาะมาแล้ว AZ เสียเจนนี่ไปครับตรงนี้ยังชุบไม่ได้ DY ตรงนี้4 Eliminate AZ ครับผมตรงนี้ขอบคุณ TikTok จากน้องบอสด้วยครับลอยลอยเนาะลอยเนาะ ไปแล้วนะขอบคุณนะมีน AZ ตรงนี้ว่ายังไงครับไอบีครับผมชุบเจนนี่กลับมาได้ครับผม5 Eliminate จาก AZ ครับมาน้อยแต่มานะเอาเลยครับผม TLC ตรงนี้เหมือนจะเจอกับ AZ หรือเปล่าครับตรงนี้ลิซ่าเราขอเข้าไปทีมราชินีตามเข้ามาครับผมลิซ่าตรงนี้ยังไงขอเข้าไปตรง30มวยตามเข้ามาครับแล้วหนุ่มนกไปเก็บ SL มาได้ครับผมตรงนี้ล้านเขาได้มาหนึ่ง Eliminate ครับกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิม BBG ครับตรงนี้เสียพี่พึ่งไปแล้วก็7ยับครับตรงนี้เหลือยูริโอครับกับแวนนิว แล้ว SL ครับตรงนี้เหลือ Enjoy คนเดียวงานจะเข้าหรือเปล่า มาครับผมตรงนี้ RBJ ค่อยๆคืบคลานเข้ามาครับตรงนี้ยังไม่มี Eliminate AZ สู้เขา ผมมาดารักมากขอบคุณครับขำคนบ้า เห็นว่าไม่มีผัวเชียร์ก็ไม่มีคนเชียร์ส่วนตัวเกมสอนโยนเกมสองโยนทิ้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชียร์เชียร์อยู่เชียร์อยู่ เชียร์อยู่PKL แล้วแฟรี่ทาวินไปเก็บเป่าเป้ยมาได้ครับเป่าเป้ยครับตรงนี้ดาวลงไปเหลือนิวเยียร์กับเจนสองคนเอาดีครับผมตรงนี้ออกมาชุบนอกวงอยู่แพนด้ายังตั้งหลักไม่ได้นะครับผมแฟรี่ทวินครับตรงนี้กดมาแล้ว6 eliminate ครับตรงนี้ นมสดสู้โซ่เอแซสู้เขาคนตั้งชื่อไม่หลุดครับคนภาคหลุดเอง เอาสิเอาสิแล้วตรงนี้ว่าอย่างไรดีแฟรี่ดาวินเอาครับ S2K ครับตรงนี้ชุบกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมแล้วครับผม ขอบคุณของขวัญจากยายๆแล้วก็น้องกอดด้วยครับ เห็นนะครับตรงนี้กลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมครับผมตรงนี้เอาสิครับแล้วเด็กๆจากเข้าวงทันหรือเปล่าวงอย่างแรงเลยอีที่นี่ครับตรงนี้เปิดมา3 eliminate จากมูซาน2แล้วก็หัวจวยอีกหนึ่งครับผม เชียร์ตัวเองฮะ เชียร์อยู่เชียร์อยู่กระต่ายบินสู้ๆ สาวๆร้านเท้าได้บูเดียวหัวแคนหาผู้ให้ เอาละครับตรงนี้เราหัวดอโดนเคาะมาครับตรงนี้ลงหลัง airdrop ไปก่อนแล้วครับผมไอ้บีตรงนี้ตามเข้ามาแล้วดีดเข้าวงไปก่อนแล้วครับผมตรงนี้วงมันแรงมากๆเอาละครับแล้ว SL ครับตรงนี้เหลือเอนจอยคนเดียวแล้วเอนจอยตรงนี้ชุบอยู่แล้ว AZ จบเลย อ๋อ AZ จบ12ไปก่อนแล้วครับตรงนี้แล้ว BBG กลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมแล้วพีแพนด้าไปเก็บมาได้แล้ว TRC เสียไป2นะครับตรงนี้แล้ว SL จบตามไปครับตรงนี้ SL จบ11ไป ลุงแหล่งใต้ได้หลอย ขอบคุณครับพูดมั่วๆไปงั้นแหละ ร้านเฮาตรงนี้ยังอยู่กันครบนะ TLC ครับตรงนี้เสียไป2แล้วต้องออกมาชุบนอกวงแล้วกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมครับผมอย่าหาทำพี่อีฟเดี๋ยวเด็กผมมีงานมาลง คาดยายไปพวกเองจะรู้สึกนี่ไงหมดไปแล้วไงรู้สึกเลยเอาดิครับผมแล้ว DY ตรงนี้เหมือนจะเจอกับแพรรี่ทอพินหรือเปล่าครับแล้วน้ำนิ่งตรงนี้ได้บอลเปลี่ยนก่อนเอายังไงดีตามเข้ามาแล้วมาได้เคาะเข้าไปอีกทีนึงครับตรงนี้ ยังตั้งรับกันอยู่ครับที่นี่ตรงนี้ตามเข้ามาเรื่อยๆครับตรงนี้แพนด้ากลับมาได้ครบที่เหมือนเดิม S2K ตรงนี้ค่อยๆตัดเข้ามา เอาเลยครับแพรรี่ทาวินครับตรงนี้6 eliminate เราเห็นเหมือนกันเห็นแล้วเขาแบบพอมาดูเป็น150แล้วครับผม PKL ครับตรงนี้ตามกันเข้ามาแล้ว PKL ไปได้มา2 eliminate ครับตรงนี้เอายังไงดีโดนออกมาแล้วใต้บอลปิดไปก่อนครับตรงนี้รถระเบิดใครไปจุดใต้บอลปิดไปก่อน ตามกรรมพวกมัน เอายังไงดีตรงนี้แล้วตรงนี้ PKL น้องตุ่มโดนพอมาใต้บอลปิดไปก่อนแล้วโดนน้ำหนักมากครับตรงนี้เอาดิครับแล้ว RBJ มาเจอกับแล้ว PKL พอเข้าไปอีกทีครับแก้มพอเข้ามาตรงนี้พระเบรกให้ไปอีกนิดนึงครับตรงนี้ RBJ เจเจเคาะมาได้เอาสิครับผม3 eliminate ครับจาก RBJ Legend ครับอ่านชื่อแคนผมเยอะนะครับลุง เอาสิครับผม RBJ มา6 eliminate ไปแล้วครับตรงนี้เอาจัดเลยครับผม โอ้มาตึงจัดเลย RBJ ครับตรงนี้มาเล่นท้ายวงนะครับ เอาสิครับผมตามกันเข้ามาครับเจเจนำทีมมาครับเพลงนะครับตรงนี้นำเข้ามาแล้วครับผมมาแล้ว RBJ มาช้าแต่มานะ เอาสิครับตามเข้ามาครับตัวนี้6 eliminate นะครับผมแล้วเจเจโดนเคาะซ้ายมาใต้บอลปิดไปก่อนครับตรงนี้เอาสิครับอาตาตรงนี้เห็นหรือเปล่าเราให้ไปจากแก้มครับผมแล้วโดนเจาะกลับมาเหมือนกันแบรี่ทวีไปเก็บมาได้เพิ่มเข้าไปครับตรงนี้แล้วดีวายจบเลยครับผมในการลื้อของแฟรี่ทวิน RBJ ครับตรงนี้โดนเคาะมากับแก้มว่ายังไงเพลงไทยวอลปิดไปก่อนเราเคาะเข้าไปอีกทีครับโดยตามเข้าวงมาก่อนเราเห็นเราเคาะหรือเปล่าเห็นเราเคาะหรือเปล่าเห็นเราเคาะไปครับตรงนี้เราเก็บแพนด้ามาได้เด็กเอ็นเอาลงไป เอาสิครับผมตรงนี้เจเจลงมาด้านในตู้ก่อนแล้วครับผม เจเจตัวเติง เหรียญหมดแล้วลุงโอ้โหขอบคุณน้องบอสตัวเทนมากๆนะเอาเพลงกับแก้มหวานเจยผมเป็นจริงดิ จริงเหรอ อ๋อวันนี้มาเชียร์ตาสวัสดิ์ใจใช่ไหมเอาสิครับผมตรงนี้7 eliminate จาก RBJ ตรงนี้ยังอยู่นะครับพี่แก้วเสียไป2นะเหลือ2คนเท่านั้นแบรี่ทวินครับตรงนี้เอา แล้วตรงนี้ครับโดนไป1นะครับแบรี่ทวินเสียไป1แล้วต้องเข้าวงก่อนแล้วครับตรงนี้ตามเข้ามา13 eliminate จากแฟรี่ทวินแล้วแฟรี่ทวินเสียไป1ครับตรงนี้หนูนกตามเข้ามาครับผมทางเล่นดันเข้ามาพันยาอยู่แล้วแพนด้าจบเลยเอาดิครับ S2K ตรงนี้ยังอยู่กันครบครับที่นี่ครับผมตรงนี้เหลือหัวจวยนะครับผมเสียมุซันไปแล้วก็เหลือหัวดอนแล้วก็ไอบีแล้วไอบีเคาะไอบีเคาะอีกทีหนึ่งเอาดิครับแล้วเคาะเข้าไปที่ข้อเข้าไปที่แล้วเก็บ PLC มาได้ แล้วราชนีดาวลงไปครับ PLC เสียไปแล้วเหลือน้องฝ้ายกับริซ่าสองคน ขอบคุณมากมากเลยนะน้องบอสขอบคุณมากมากเลยเอาดีครับดิที่นี้เราโดนเคาะมาเหมือนกันครับผม7 eliminate แล้วเคาะเข้าไปที่เคาะเข้าไปที่ไอบีแล้วโลสวนกลับมาครับตรงนี้ฝ้ายเก็บมาได้นะครับผมแล้วตรงนี้เป็นยังไงเอาหัวจวยเรียบร้อยไปเลยหัวดอคนเดียวหัวดอว่ายังไงหัวดอลบออกมาก่อนแล้วครับผมตรงนี้ TLC จะตามหรือเปล่า โอ้หัวดอเกือบแล้วนะครับตรงนี้หัวดอแล้วมีมาแล้วมีมาแล้วครับร้านเท้ามาแล้วร้านเท้ามาแล้วครับตรงนี้ร้านเท้าเห็นว่ายังไงร้านเท้าจะเคาะหรือเปล่ามีคนตามลงมาครับตรงนี้ว่ายังไงน้องฟางเอาดิครับเราลามน้อยต้องมองตามมาเราขอเข้าไปที่เจ้ามองยิงอะไร หัวดอหัวดอกระโดดขอเข้าไปที่เจ้ามองเจ้ามองโดนมาเห็นแล้วเคาะแล้วเด็นออกมายังไงสลับบอลแล้วเคาะไปได้ครับตรงนี้ลืมจบไป ทีนี้จบไปอีกหนึ่งแล้วครับผมตรงนี้ พี่เป้เข้าเส้นแล้วลุง เอาสิครับผมตรงนี้ร้านเขา5 eliminate ครับผม TLC ครับตรงนี้เหลือน้องฝ้ายกับลิซ่านะจ๊ะ ร้านเท้าเหลือครบปี้เลยครับผมตรงนี้น้องควาย2 eliminate ครับหมีอ้วน2จ้องมองตรงนี้ยังอยู่แล้วจ้องมองเคาะไปแล้วเก็บมาได้ครับตรงนี้ TLC หายไปหนึ่งแล้วเหลือลิซ่าคนเดียว ตอนนี้ยังชุบได้อยู่แล้วมันจะชุบทันหรือเปล่าเราเรียบร้อยวงเอาไปกินครับผม แล้วแฟรี่ทวีจบด้วยนะครับตรงนี้เอาสิครับต้อง PKL 2 S2K ว่ายังไง เอาดิครับเอเชียขอไปเอเชียขอไปครับตรงนี้แล้ว BKL หายไปหนึ่งชุบกลับมาได้เอายังไง S2K ใต้บอลปิดไปก่อนครับแล้วเอเชียโดนเคาะหลังมาแล้วใต้บอลปิดไปอีกที RBJ มาแล้ว RBJ มาแล้วครับแล้วกลับแก้มเคาะกลับแก้มเคาะโอ้โหตึงจัดกลับแก้มตึงจัด6 eliminate ไปแล้วกลับแก้มคนเดียวแล้วเคาะเข้าไปยิงไม่ทัน เอาตามเข้ามาครับตรงนี้เจเจมาแล้วคุณดี eliminate ครับผมตามเข้ามามาเพลงใต้บอลปิดไปก่อน ต้องมองยิงอะไรไม่รู้พี่อ้าวเราเห็นเราเคาะกับแก้มสับเข้าไปข้างในในมือยังไงดีตาเต้าแล้วตาเต้าเราลงไปใต้บอลปิดไปก่อนครับตรงนี้เจเจตามเข้ามาในชุบได้อยู่พระเพลงตามมาเอาละครับตรงนี้กับแก้มให้คมคม เก็บ S2K ไปแล้ว S2K ตรงนี้ชุบได้อยู่หรือเปล่าเนี่ยชุบได้อยู่แล้วครับผมแล้ว BKL จบไปครับตรงนี้ของสามแคนสุดท้ายร้านเขาจะมาเป็นมือที่สามหรือเปล่าแล้ว S2K อยู่ตรงกลางงานจะเข้าแล้วครับผม S2K อยู่ตรงกลางงานจะเข้าหรือเปล่าครับจะเจอซ้ายเจอขวาร้านเขาก็ดันขึ้นมา เอาละครับปานาบาแล้วรอไปก่อนครับตรงนี้ S2K งานเข้าแล้ว S2K งานเข้าแล้วร้านเขาตรงนี้เอาเลยครับ S2K ไปเคาะมาได้มาได้ด้วยแล้วเอเชียดาวลงไปครับตรงนี้ S2K เก็บคืนมาได้เคาะเข้าไปทีแล้วร้านเขาตรงนี้เสียไปหนึ่งครับผมต้องมองดาวลงไปกระโดดเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้ S2K เสียไปหนึ่งเหมือนกันกระโดดเคาะหลังเข้ามาครับตรงนี้ร้านเขาแล้ว RBJ รอ RBJ มาเป็นมือที่สามครับตรงนี้เจเจเคาะเข้ามาแล้ว RBJ โอกาสจะคว้าบูย่ามาแล้วเอาเลยครับสองแถบสุดท้าย RBJ กันร้านเขาแล้วเขาเสียรางวัลไปครับเสียไปหนึ่ง RBJ ไม่เสียใครเลยตรงนี้มันยังไงตูตาโดนลงมาแล้วครับแก้มพอเข้าไปที่ครับตรงนี้เจเจสับเข้าไปสับเข้าไปที่แล้วพอมาได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ RBJ แล้วมีดาวลงไปครับตรงนี้เหลือฉลามน้อยคนเดียวครับผมครับว่ายังไง เอาดิครับเราคอเข้าไปทีละไปบอลปิดไปก่อนครับตรงนี้เอายังไงดีคนเดียวคนเดียวยังตึงอยู่ตาเต้ายังตึงอยู่เราคอเข้าไปเจอกันเจเจเราเรียบร้อยจบไปสำหรับโดดที่หนึ่งครับผม โอ้เจเจมาตึงนะครับตรงนี้ วัน